สวัสดีครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับวันนี้บ่าวโจจะพามาชมราคาควายเด้อครับเด้ออยู่บ้านสวนกล้วยนะครับผม
บ้านสวนกล้วยครับ
เดี๋ยวบ่าวโจจะพาไปสอบถามกับเจ้าของควายเด้อครับเด้อ ไปเลยครับ นะครับผมพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีบ่าวโจครับ
แนะนำตัวนะพ่อซื้อว่างไหนพ่อ
พ่อยุทธบ้านสวนกล้วยครับ
พ่อยุทธบ้านสวนกล้วยนะพ่อเนาะ
ครับตำบลบ้านเรืออำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นครับ
ตำบลอำเภอ ครับผม ควายแม่นี่ซื้อว่าจังไหนพ่อ
แม่น่าสวยครับ
แม่หน้าสวยเด้อครับเด้อ นี่เด้อครับเด้อแม่แรกครับผม ตัวนี้เป็นสายเลือดยังพ่อ
สายเพชรอุดรครับ
สายเลือดเพชรอุดรเด้อครับเด้อเดี๋ยวเบิ้งต้นตัวครับผมแม่ลูกครับผม เบิ้งบั้นท้ายเด้อครับเด้อท้ายไงเงาหางไง แม่หน้าสวยเด้อครับเด้อเป็นสายเลือดเพชรอุดรครับผม
หน้าสวย ครับ
เป็นควายแม่สาวเนาะพ่อเนาะลูกแรก
ลูกแรกครับ
ลูกตัวที่สองขาท้องเด้อครับเด้อเบิ้งแข้งเบิ้งขาครับผม เล็บหน้าครับผมเล็บหลังครับควายบ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
ครับครับครับประกันตำหนิทุกอย่างครับ
ประกันตำหนิทุกอย่างควรหาบเงินหาบทองมีเบิดครับเนี่ย ความสูงนี่วัดแล้วได้เท่าไหร่พ่อ
ได้138 39ครับ
138บวกเนาะพ่อเนาะไปหา39เด้อครับเด้อควายแม่นี่เป็นควายแม่สาวลูกแรกลูกตัวที่สอง
ว่าได้ 39หรอของว่า38ไป
พ่อย่ามันนี่นะครับ 139ครับแต่ว่า138นี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อ สีนี่บ่ค่อยออกครับบอกตรงเลยว่านอนน้ำค้ำ นี่ครับผมใบหูฟ้อนล้ำเด้อครับเด้อสายเลือดเพชรอุดร เป็นควายแม่สาวควายสดดีครับผม แม่ลูกเด้อครับเด้อนั่นครับเป็นลูกสาว
ข้าวไง
เพิกบักเผาใหญ่เด้อครับเด้อ
สดครับลำตัวเงา
นี่ครับเบิ้งลูกสาวก่อนครับนี่ลูกตัวนี้เป็นหลานเบิ้มพันล้านแม่นบ่พ่อ
ครับผมครับครับลูกเพิ่นพ่อเพิ่นเป็นลูกของเบิ้มครับ
ครับผมพ่อตัวนี้เป็นลูกของเบิ้มพันล้านเบิ้งหน้าเบิ้งตาเด้อครับเด้อ แข้งขาดี โอ้อยากว่าอยู่ครับผมตาเตี้ยมเกี้ยมจำแต่ว่า มีอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นไปนอนน้ำค้ำเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
น้ำเปลี่ยนสีครับผม
ครับ
เบิ้งบันไทยลูกเด้อครับนี่ ว่าแม่นบักโตนวะแม่นี่ให้ลูกดีครับ ได้ประมาณจากเดือนละพ่อ
สิประมาณ8 เดือนนี่ครับ 7-8 เดือนนี่ครับ
8 เดือนนะครับเด้อสถานะตอนนี้แม่ท้องเนาะพ่อเนาะ
แม่ท้องเจ้าพายุไว้6 เดือนกว่าครับ
นี่เด้อครับเด้อ ผสมวันที่15 เมษายน
ครับ
64ประกันท้องบ่พ่อ
ประกันท้องครับตรวจเรียบร้อย
ตรวจเรียบร้อยเด้อครับถ้าบ่ท้องนี่ยินดีคืนเงินบ่เนี่ย
ครับโอ้คืนกันเลยครับคืนเลย
คืนกันเลยเด้อครับเด้อ
ตรวจท้องเรียบร้อย
ผู้ใดสนใจมาชมตัวจริงได้แม่หน้าสวยสายเลือดเพชรอุดร กิ่งกลางสอบถามพ่อเบอร์โทรศัพท์นะครับ
064ครับ
064
305
305
5089
5089
ครับพ่อยุทธครับ
พ่อยุทธบ้าน
สวนกล้วยครับ
บ้านสวนกล้วยด้วยครับ FC ครับผมท่านใดสนใจอยากได้ควายแม่ลูกลูกแม่ควายสดดีนะครับเด้อโคมนี่พ่อจะเปิดราคาเท่าไหร่พ่อ
เอาเปิดไว้145,000ครับ
145,000ราคานี่ต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ครับต่อรองได้ครับต่อรองได้ครับ
นี่เด้อครับเด้อ
บ่ใช่
เป็นควายลูกแรกครับผม
ประเด็นราคาซื้อขายกันต่อกันได้ครับ
ขวนตกสวงไส้เด้อครับ
มักกันโทรมาครับ
FC ครับผม
โทรมาคุยกัน
ขวนดี หน้าตาดีควายสวย138บวกไปหา39ว่าต่ำไปก่อนเด้อครับเด้อ FC ครับผมราคานี่พ่อแล้วก็ห้องไว้ต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ครับครับคุยกันได้
ควรหาบเงินหาบทองมีเบิดครับผมมื้อนี้เปิดจากตัวครับพ่อ
เปิดสามตัวครับสามโคมครับ
เปิดสามโคมเนาะครับเนาะ
ครับ
โคมนี่โคมแรกครับผมแม่หน้าสวยโอเคพ่อเดี๋ยวไปชมตัวต่อไปเลยครับผม เดี๋ยวไปชมลูกอีกก่อนนี่นะครับผมลูกสาวครับผมหลานเบิ้มพันล้านควรดีดีครับผมแม่ลูกเด้อครับเด้อแม่ลูกม้ามองเดียวกันนอนน้ำสีเดียวกันโอเคครับผมนี่แหละครับผมโคมที่สองนะครับเด้อตัวนี้โคมที่สองครับผมตัวนี้เป็นสายเลือดยังพ่อ
สาย
ตัวนี้เป็นสายเลือดยังก็พ่อ
เป็นสายอุทัยครับ
สายเลือดอุทัยนี่นะครับเด้อ FC ครับผม
เล็บไงเล็บหนาเล็บ
เบิ้งบันท้ายก่อนครับผมท้ายเต็มดีครับผมเงาหางไงยาวดีควายตัวนี้สูงเท่าไหร่พ่อ
140ครับ
140บวกเด้อครับเด้อ FC ครับผมวัดเรียบร้อยแล้วครับ
บ่าวโจวัดแล้ว 140บวก
เล็บแข้งเล็บขาครับผม
เล็บไง
ขาหน้าขาหลังกำไรดังกำไรดำคาดขาครับผมนี่ครับสายเลือดอุทัยมึงหน้าเบิ้งตาเด้อครับเด้อมีอยู่ครับผมตาแต้มแก้มจ้ำครับผมเป็นสายเลือดอุทัยได้ลูกมามันจากตัวแล้วพ่อ
ตัวที่สามครับ
ตัวที่สามเนาะครับเนาะตัวนี้เป็นลูกสาวเนาะพ่อ
ครับลูกสาวครับ
เป็นลูกของ
เบิ่มพันล้านครับ
เบิ่มพันล้านเด้อครับเด้อ FC ครับผมตัวนี้ลูกสาวเบิ่มพันนี่นะครับใบเกิดครับผมใบเกิด
สูง129ครับ
ใบเกิดเด้อครับนี่ตัวนี้เป็นลูกสาวเบิ่มพันล้านความสูงเท่าไหร่ครับพ่อ
เข้า 30 แล้ว 129จะเข้า30แล้วครับ
นี่เด้อครับเด้อขวนดีครับผมตัวนี้สูง140บวกสายเลือดอุทัยธานีตัวนี้เป็นลูกเบิ่มพันล้านนะครับนี่มีใบมีหลอดพร้อมครับผมความสูงประมาณ126เด้อครับเด้อรับประกันของแท้ครับผมนี่ครับมีใบมีหลอดพร้อมเด้อครับเด้อสถานะตอนนี้แม่ท้องบ้างนี่ครับผมได้เด็กเดือนละพ่อนี่
ได้ในใบแล้วครับ
ควรมีครับควรหาบเงินหาบทองเด้อครับเด้อสมมุติว่าข้าเจ้าอยากได้แต่ลูกนี่ปล่อยบ่
เอาไปน้ำกันแล้วครับ
ไปก็ไปน้ำกันเนาะพ่อเนาะนี่เด้อครับเด้อแม่ลูกโคมนี่ครับผมแม่สูง140บวกครับผมว่า140ครับผมแต่ว่าบวกอยู่แล้วนี่เด้อครับเด้อ FC ครับผมท่านใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้ สายเลือดอุทัย สถานะตอนนี้แม่ท้องว่าง พ่อเปิดราคาเท่าไหร่พ่อคมนี่
เปิดไป185,000ครับ
185,000
ครับเปิด
แม่นี่ซื้อไว้จังไหนพ่อมีซื้อบ่
ในใบซื้อว่านี่ครับนั่นละในใบเลยครับบ่มีว่าสิ อ้างอิงเลยในใบเลย
ในใบเขียนว่าแม่ดำเหมือนซื้อเด้อครับเด้อแม่ดำครับผมสายเลือดอุทัยธานี ลูกสาวตัวนี้เป็นลูกเบิ้มพันล้านมีใบมีหลอดพร้อมเด้อครับเด้อ นี่ครับผม มีหอดชิปเจ้าของเพิ่นแมันบ่
ครับผมผู้ทับไม่ฮอดชิปผู้ทับ
ครับผม จังเดี๋ยวเขาโทรมาสอบถามพ่อแล้วได้ครับผม185,000ราคานี่เขาต่อรองได้บ่พ่อ
ครับครับคุยกันได้ครับ
คุยกันได้เด้อครับเด้อกิ่งกลางสอบถามพ่อยุทธนะครับเนาะ
มีอย่างกับคุยมาครับ
บ้านสวนกล้วยครับผมนี่ครับเบิ้งบ้านไทย185,000แม่ลูกลูกสาวเบิ่มพันล้านครับผม มีใบมีหลอดพร้อม
ครับคุยกันได้ครับคุยกันได้
ราคานี่ก็ต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เอาเบอร์โทรศัพท์อีกนะพ่อ
064
064
305
305
5089
5089
พยุทธครับ
พ่อยุทธเด้อครับเด้อโอเคครับพ่อ เดี๋ยวไปชมตัวต่อไปเลยครับผม นี่เด้อครับเด้อกำลังงามครับผมแม่ลูกคมนี่ พอฟังครับผม นี่นะครับเด้อตัวนี้คมสุดท้ายดิพ่อ
ครับผม
นี่ครับให้ชมเบิ้งลูกกันครับนี่ครับ แม่ลูกคมนี่นะครับเด้อเป็นลูกผู้ครับผม ควรจับตาดีครับผม
ลูกบัก เด่นพี่บุญ
ตัวนี้เป็นลูกยังกับพ่อ
ลูกเด่นพี่บุญครับ
เด่นพี่บุญ เบิ้งหน้าเบิ้งตาเด้อครับ FC ครับผม ลูกนี่ตอนนี้ได้เดือนแล้วครับผม
ได้ประมาณ5 เดือนเนี่ย
ในใบนี่เพิ่นเขียนว่า5 เดือนเนาะครับนี่ ลูกเด่นพี่บุญ แม่ตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับผม
135ครับ
135เป็นสายเลือดมาแต่ใส่พ่อ
เป็นลูกของดาวเหนือครับ ควายออกมาจากบ้านโน้นดมบ้านพัฒนาควายงามเพิ่นครับ
อ๋อควายแม่เนี่ย
ครับ
เป็นลูกดาวเหนือมาดิ
เป็นลูกดาวเหนือดร.ตองเอาพอมันมาไว้หันเพิ่นเลยเอาทับมันเป็นของศูนย์พัฒนาควาย บ้านโน้นดมครับ
ครับผมนนบ้าน
อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น
อ๋อ อยู่บ้านนนอุดม
เบื้องหน้าครับเบื้องหน้าเลยครับเบื้องหน้าเลย
นี่ครับผม เบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อ
คือเบื้องเขาเบื้องหน้าคือบ่คือดาวเหนือบ่
ลูกสาวดาวเหนือเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับตัวนี้
ตัวได้ลูก2 ตัวแล้วครับนี่ตัว2ตัว3 ในท้องครับ
ครับผม ตัวที่สามในท้องเด้อเขาบอกความจริงตามที่
ครับ
เพิ่นบอกมานะครับเนาะ
ครับคนบอกมาบางสันครับตัว3ในท้องครับ
ตัวที่สามนี่ผสมเบิ้มพันล้าน
ครับผสมเบิ่มพันล้านผ่านรอบแล้วครับ
นี่ครับผม ผสมแต่วันที่17 กันยา นี่เด้อครับเด้อ FC ครับผมท่านใดสนใจ กิ่งกลางสอบถามได้ครับผม ควายบ่สูงหลายเนาะครับเนาะ135ครับผม เป็นควาย อ่างดีครับผม อ่างดี พ่อเราสูงเด้อพ่อสูงเท่าไหร่นี่
184ครับ
ฟังเด้อครับเด้อ คนจับสูง184ครับผม บ่ที่ว่าจับตัวใดก็มีแต่ตัวน้อยๆแท้ขนาด140ก็อยู่เพียงเอวนี่บ่แม่นจังซั่นนี่ครับ คือกันกับพ่อแดงแหละครับผม นี่นะครับเด้อบั้นท้ายครับ ลูกสาว
ดาวเหนือ
ลูกสาวดาวเหนือครับผม อยู่ในท้องนี่ผสมเบิ้มพันล้าน นี่นะครับเด้อ ผมนี่พ่อสิเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดราคาให้เกษตรกรรถเนาะ
ครับผม
เอา 85,000 ครับ
85,000
ครับผม
ราคานี่เขาต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ ต่อรองได้ครับ
นี่เด้อครับเด้อ แม่นี่ก็ชื่อว่าแม่ดำครับผม แม่ดำ เป็นลูกสาวดาวเหนือ ลูกตัวที่สามเด้อครับเด้อ
เบื้องหน้าเขา เบื้อง
เบื้องหน้าเบื้องตานี่เขาดีครับผม กระบาลใหญ่ กระบาลกว้าง ผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้เด้อครับเด้อ อยู่นำพ่อยุทธบ้านสวนกล้วยครับผม แม่ลูก ลูกผู้ครับผม ลูกเป็นลูกพี่บู เด่นพี่บูมาดิ
เด่นพิบูลครับ
เด่นพิบูล
พ่อกลมครับ
ลูกสายกลมเด้อครับเด้อ
มีกันครับ เด่นพิบูลนี่ก็มีหลักฐาน
ตัวนี้ก็มีใบเด้
มีครับ มันต้องไปถ่ายมาให้เพิ่นเบิ่งครับ
อ๋อ โอเคครับผม
มันอยู่นำหมอที่อยู่บ้านโนนบวมครับ
ครับผม
เพิ่นบอกเลย เพิ่นบอกว่าไปถ่ายเอาเลย มันมีหลักฐานครับ
ครับผม มีอีกบ่พ่อ
เบิดเท่านี้แหละครับมีสามโคมเท่านี้แหละครับ
ครับ เบิดเท่านี้นะครับเนาะ คันผู้ใดสนใจก็กิ้งก้างสอบถามพ่อยุทธได้เด้อครับเด้อ ควายทุกตัวที่เปิดไปก็ราคาเฮาก็ต่อรองได้เบิดทุกตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
บ่แม่นว่าสิบอกคำใดคำนั้น
โทรมาครับ มาคุย มาคุย
ครับผม กัน แล้วก็มาชมตัวจริงได้ว่า
ได้ครับ
คือจังเราเว้าอีหลีบ่นี่นะ คันซั่นเท่านี้แล้วพ่อเนาะ
ครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดติดตามให้บ่าวโจนี่เด้อครับเด้อ สิหาคลิปใหม่ๆมาให้เอฟซีหรือแฟนคลับได้รับชม สวัสดีครับ